สวัสดีตอนเช้านะครับ เด้อสุผู้สุคนเด้อ วันนี้ออกมาหน้าโคกครับ ออกมาหน้าโคก มาเบิ่งเขามาเบิ่งต้นไม้ปลูกไว้ <laughs> มาเบิ่งต้นไม้ปลูกทิ่มไว้ครับ เอ้ยฝนตกมาพอดี นี่ คนเฝ้าครับ คนเฝ้าสวน คนเฝ้าสวนครับ คนเฝ้าสวน โอ้ มาเบิ่งต้นไม้ครับ มาเบิ่งเขา นี่ลุงเรามาตัดหญ้าออกจากหน้าเขามันตัดเขาออกจากหญ้าพวกนี้ <laughs> เออ โอ้ นี่ครับเฮ็ดนาไว้ครับเฮ็ดนาไว้ นี่ลุงเรามาตัดหญ้าเด่น ตัดหญ้าครับ ตัดเขาครับ อยู่นี่สามสิบสองไร่ครับอยู่นี่สามสิบสองไร่ นะครับ ปีหน้ามาเฮ็ดเขามาเฮ็ดนาซอยเด้อปีหน้า ปีหน้าผู้ใดว่างมาเฮ็ดนาซอยผมเนี่ย อันนี้ปลูกกล้วยไว้ครับต้นไม้ครับปลูกกล้วยกับต้นไม้ไปนำกันปักเสาไว้ นี่ครับ อันนี้ทางเขาวู้นข้างล่างนี่เป็นสาน้ำครับ เราได้ผ้ายางเบิ้ง ได้ผ้ายางเบิ้งอันนี้ลุงก็ตัดหญ้านี่ ตัดหญ้าออกจากหน้าเขา